หลังจากที่เราทำการเขียนโปรแกรมในส่วนของปุ่มรูปภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้นะครับครูก็จะมาทำการลงรายละเอียดในส่วนของปุ่มบันทึกข้อมูล หรือในส่วนของปุ่ม Save นะครับ ครูก็คลิกไปที่แท็บ Document เลือกไปที่ Form Customer คลิกไปที่ Modify ดับเบิลคลิกเข้าไปในส่วนของปุ่ม Save ปุ่ม Save หรือปุ่มบันทึกข้อมูลนี้นะครับ Object Name มันมีชื่อว่า Command 5 นะครับ ให้นักเรียนอยู่ที่ Procedure Click นะครับ เมื่อมีการคลิกปุ่ม Command 5 นี้จะทำงานนะครับ ซึ่งในส่วนของปุ่ม Command 5 นี้นะครับครูได้มาทำการเขียนโค้ดโปรแกรมไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวครูจะอธิบายโค้ดให้นักเรียนฟังว่าครูได้ทำการเขียนโค้ดโปรแกรมอะไรไว้บ้างนะครับ ที่บรรทัดแรกเลยนะครับครูทำการประกาศตัวแปร xCusId ขึ้นมานะครับ ให้ตัวแปร xCusId เนี่ยมีค่าเท่ากับ text 1นะครับครูบอกว่า xCusId เท่ากับ alltrim this form text 1 text นะครับครูใช้ฟังก์ชัน alltrim ตัดช่องว่างออกทั้งหมดด้วยนะครับ ในส่วนของ text 1 ตรงนี้นะครับทำไมครูถึงใช้ฟังก์ชัน alltrim ตัดช่องว่างออกทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเวลาที่มันค้นหาข้อมูลเนี่ย เวลาที่เราใช้คำสั่ง seek ในการค้นหาข้อมูลเนี่ย ข้อมูลมันจะต้องตรงกันจริง ๆ มันถึงจะโชว์ข้อมูลขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติถ้าคุณไม่ใช้ฟังก์ชัน alltrim ตัดช่องว่างในส่วนของ text 1 ออกนะครับ เวลาที่เรากรอกรหัสเข้าไปนะครับ อย่างเช่นครูกรอกรหัส 00001 ใช่ไหมครับ แล้วครูไม่ใช้ฟังก์ชัน alltrim ตัด มันมีช่องว่างเหลืออยู่นะครับ มันจะนับช่องว่างที่เหลืออยู่เนี่ยเข้าไปด้วยนะครับ รวมเข้าไปด้วย แล้วเวลาที่มันค้นเนี่ยนะครับ ข้อมูลมันจะไม่ตรงกันจริง ๆ นะครับ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ครูใช้ฟังก์ชัน alltrim ตัดช่องว่าง ในส่วนของ text 1 ออกทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ บรรทัดที่2นะครับครูก็ให้ทำการเช็คเงื่อนไขโดยใช้คำสั่ง if นะครับ บอกว่า if length นะครับครูใช้ฟังก์ชัน length ฟังก์ชัน length จะเป็นฟังก์ชันในการนับความยาวของข้อความนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับครูบอกว่าครูต้องการนับความยาวของข้อความนะครับ หรือตัวอักษรที่อยู่ในส่วนของ text 1ว่ามันมีค่ามากกว่า0ไหมนะครับเห็นไหมครูบอกว่า if length xcus id มีค่ามากกว่า0นะครับ ถ้า xcus id มีค่ามากกว่า0แสดงว่าในส่วนของ text 1 หรือในส่วนของรหัสสมาชิกเนี่ยมีการป้อนข้อมูลเข้ามานะครับ ซึ่งถ้าตัวแปร xcus id มีค่ามากกว่า0เงื่อนไขเป็นจริง มันจะทำบรรทัดที่ต่อจาก if นะครับทำในส่วนที่ครูทำแถบดำเอาไว้ นะครับ ทำในส่วนที่ครูทำแถบดำเอาไว้ตรงนี้นะครับถ้าในกรณีที่เช็คแล้วเงื่อนไข เป็นจริงก็คือค่าที่อยู่ในตัวแปร x id เนี่ยมีค่ามากกว่า0ก็คือผู้ใช้มีการกรอกข้อมูลเข้ามาในส่วนของ text 1นะครับ แต่ถ้าเกิดมันเช็คแล้วนะครับบอกว่า if range x id มีค่ามากกว่า0ถ้ามันเช็คแล้วนะครับเงื่อนไขเป็นเท็จ เงื่อนไขเป็นเท็จแสดงว่าในส่วนของ text 1เนี่ยไม่มีการป้อนข้อมูลเข้ามานะครับ ก็คือ ไม่มีการป้อนข้อมูลเข้ามานั่นเองนะครับค่าที่อยู่ในตัวแปร x id ก็จะไม่มีค่ามากกว่า0แสดงว่าเงื่อนไขเป็นเท็จถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จปุ๊บมันจะกระโดดมาทำในส่วนของ else ตรงนี้ จะมีกล่องข่าวสารโชว์ขึ้นมาบอกว่ากรุณาระบุรหัสนะครับ แล้วก็เคลียร์เทคต่างๆให้เป็นค่าว่างแล้วก็โฟกัสไปที่เทค1นะครับ พูดง่ายๆนะครับตอนนี้นะครับที่กูใช้ฟังก์ชัน if range x id มีค่ามากกว่า0ครูต้องการเช็คว่าผู้ใช้มีการกรอกข้อมูลเข้ามาไหมนะครับถ้าผู้ใช้ไม่มีการกรอกข้อมูลเข้ามานะครับ ซึ่งเงื่อนไขเป็นเท็จเนี่ยหรือตัวแปร x id ไม่มีค่ามากกว่า0เนี่ย นะครับ ให้มีกล่องข่าวสารโชว์ขึ้นมานะครับบอกว่ากรุณาระบุรหัสคือบางครั้งเนี่ยนะครับผู้ใช้เขาไม่กรอกข้อมูลอะไรเข้ามาเลยนะครับแล้วอยู่ๆอ่ะเขาไปคลิกที่ปุ่ม save เลยนะครับมันจะต้องมีข้อความโชว์ขึ้นมาให้เขารู้ว่า เขาต้องใส่รหัสนะครับเขาต้องระบุรหัสเข้าไปนะอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวกูจะลองรันโค้ดโปรแกรมนักเรียนดูก็ได้นะครับนักเรียนจะได้มองเห็นภาพเนาะแล้วเดี๋ยวกูกลับมาอธิบายโค้ดโปรแกรมต่อ นะครับกูออกไปก่อน นะครับครูไม่ทำการกรอกข้อมูลอะไรเข้าไปในฟอร์มเลยนะครับในส่วนของเทครหัสสมาชิกก็ไม่กรอกข้อมูลเข้าไปเหมือนกันนะครับแล้วครูไปคลิกที่ปุ่ม save เลย เห็นไหมครับมันก็จะมีกล่องข่าวสารโชว์ขึ้นมาบอกว่า กรุณาระบุรหัส ให้ผู้ใช้รู้ว่าคุณต้องกรอกข้อมูลเข้าไปนะคุณต้องระบุรหัสนะอะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็คือในส่วนของ if range x id มีค่ามากกว่า0นะครับครูต้องการเช็คกันเองว่าในส่วนของ text 1ตัวเนี้ยนะครับมีการป้อนข้อมูลเข้าไปหรือเปล่า นะครับ โอเคเนาะนะครับ เดี๋ยวครูกลับไปอธิบายโค้ดต่อนะครับ แต่ในกรณีนะครับ ที่นะครับผู้ใช้นะครับ มีการกรอกข้อมูลเข้าไปในส่วนของ text 1หรือในส่วนของรหัสสมาชิก แสดงว่าค่าที่อยู่ในตัวแปร x id ต้องมีค่ามากกว่า0แสดงว่าเงื่อนไขเป็นจริงนะครับถ้าเงื่อนไขเป็นจริงมันก็ทำบรรทัดที่ต่อจาก if นะครับครูทำการประกาศตัวแปรบอกว่า X STUID มีค่าเท่ากับ text 2 text นะครับ ให้ตัวแปร x STUID เนี่ยมีค่าเท่ากับ text 2 ซึ่ง text 2 ก็คือในส่วนของรหัสประจำตัวนักเรียนนะครับครูก็ทำการประกาศตัวแปรพูดง่ายๆตรงนี้นะครับครูทำคอมเมนต์เอาไว้ให้เรียนเห็นเห็นไหมครับเนี่ยครับครูทำคอมเมนต์เอาไว้นะครับ ตอนนี้นะครับครูบอกว่าครูทำการประกาศตัวแปรนะครับ ให้ตัวแปรต่างๆ พวกนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ text ต่างๆ ที่อยู่ในฟอร์มนะครับ อย่างเช่น text X prefix ก็จะมีค่าเท่ากับ this form combo 1จุด list index เห็นไหมครับ combo 1จุด list index ก็คือคำนำหน้าชื่อนะครับ x name เท่ากับ this form text 3 text นะครับ text 3 text ก็คือชื่อกับนามสกุลนะครับ xr class เท่ากับ this form combo 2จุด list index นะครับ combo 2จุด list index ก็คือในส่วนของระดับชั้นปีนะครับ x room นะครับ เท่ากับ this form combo 3จุด list index combo 3จุด list index ก็คือห้องนะครับ x address นะครับ เท่ากับ this form edit 1 text นะครับ x room ก็คือที่อยู่ใช่ไหมครับ ก็มีค่าเท่ากับ edit 1นะครับ ที่อยู่นี่กูใช้เป็น edit box นะครับ กูก็เลยบอกว่าเป็น this form นะครับ edit 1 text นะครับ x city นะครับ x city ก็จะมีค่าเท่ากับ this form text 4 text ใช่ไหมครับ dot ในส่วนของจังหวัดก็คือ text 4ใช่ไหมครับกูก็บอกว่า this form text 4 text นะครับ x zip code นะครับ x zip code ก็มีค่าเท่ากับ text 5นะครับ text 5ก็คือรหัสไปรษณีย์นะครับ x region นะครับ region ก็คือภาคก็มีค่าเท่ากับ text 6นะครับ x phone นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ text 7นะครับ X b day นะครับ แต่ในส่วนของ x b day เนี่ยนะครับ ก็คือในส่วนของ text 8 ตัวเนี้ยนะครับครูใช้ฟังก์ชัน character to date ด้วย แปลงค่าจาก character ให้ไปเป็นวันที่นะครับ เพราะว่าข้อมูลที่กรอกผ่านฟอร์มเข้าไปเนี่ยนะครับ มันจะเป็นชนิดข้อมูลที่เป็น character นะครับ ฉะนั้นครูก็เลยทำการแปลงค่าจาก character ให้ไปเป็นวันที่นะครับ เพราะว่าในส่วนของ field ที่ในส่วนของ field วันเกิดเนี่ยมันเป็น field ที่เป็นวันที่นะครับครูก็เลยทำการแปลงค่าจาก character ให้เป็นวันที่นะครับ ในส่วนของ text 8นะครับ ส่วนของ text 9นะครับ text 9ก็คืออายุใช่ไหมครับ ในส่วนของอายุเนี่ยนะครับครูก็ใช้ฟังก์ชัน val แปลงค่านะครับครูบอกว่า xa เท่ากับ val this form text 9 text อย่างที่ครูบอกว่านะครับ ข้อมูลต่างๆที่มันกรอกผ่านฟอร์มเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นชนิดข้อมูลที่เป็นตัวอักษรนะครับ ฉะนั้นไอตัว ข้อมูลที่ครูกรอกผ่านในส่วนของ text 9 เข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นตัวอักษรนะครับ แต่ในส่วนของอายุเนี่ยมันเป็นใน field อายุเนี่ยมันเป็นชนิดข้อมูลที่เป็นตัวเลข ฉะนั้นครูก็เลยใช้ฟังก์ชัน var แปลงค่าจาก character ให้เป็นตัวเลขนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆตอนนี้นะครับครูทำการประกาศตัวแปรนะครับ ให้มีค่าเท่ากับ text ต่างๆ ที่อยู่บนฟอร์มข้อมูลสมาชิกของเรานั่นเองนะครับเนาะครูได้ทำการคอมเมนต์เอาไว้เนี่ยเห็นนะครับเรียนรหัสประจำตัวนักเรียนคำนำหน้าชื่อนะครับ ชื่อนามสกุล ระดับชั้นปี ห้องที่อยู่นะครับ จังหวัด รหัสไปรษณีย์นะครับ ภาคเบอร์โทรศัพท์นะครับ วันเกิด อายุแล้วก็รูปภาพนะครับเนาะทำการประกาศตัวแปรให้มีค่าเท่ากับเทคต่างๆ ที่อยู่บนฟอร์มข้อมูลสมาชิกนั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับครูก็ทำการ select ตาราง customer นะครับ แล้วก็บอกว่า set order to cust id นะครับ cust id ตัวนี้คือชื่อ field นะครับ มันเป็น field ที่เป็น index ครูก็เลยใช้คำสั่งบอกว่า set order to cust id นะครับ แล้วครูก็ใช้คำสั่ง go to top นะครับ ให้มันวิ่งไปที่ record บนสุด หรือวิ่งไปที่ record แรกนะครับ แล้วครูก็ใช้คำสั่ง แล้วครูก็ทำการเช็คเงื่อนไขต่อบอกว่า if seek นะครับ if seek x cust id มีค่าเท่ากับ true นะครับครูจะทำการเช็คข้อมูลว่าในส่วนของ field ในส่วนของตัวแปร x cust id เนี่ยมันเจอว่ามีข้อมูลอยู่ไหมนะครับ ถ้ามันเจอว่ามีข้อมูลอยู่นะครับครูก็ทำการประกาศตัวแปรขึ้นมานะครับ ตัวแปรตัวนี้มีชื่อว่าตัวแปร rp ให้ตัวแปร rp มีค่าเท่ากับกล่องข่าวสารที่โชว์ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครูบอกว่า rp เท่ากับ message box นะครับ ในกล่อง message box หรือกล่องข่าวสารที่โชว์ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันจะมีข้อความโชว์ขึ้นมาบอกว่ามีข้อมูลอยู่แล้วต้องการปรับปรุงข้อมูลหรือไม่นะครับ แล้วครูก็บอกว่า 4 4 คืออะไรครับเดี๋ยวครูลบออก แล้วเดี๋ยวพิมพ์ให้นักเรียนดูใหม่นะครับ นักเรียนจะได้รู้ว่าเลข 4 คืออะไรนะครับ 4 ก็คือนะครับ กล่องข่าวสารที่โชว์ขึ้นมาเนี่ยนะครับ จะมีปุ่มให้เราคลิกอยู่ 2 ปุ่ม ก็คือปุ่ม yes กับปุ่ม no เห็นไหมครับ มันบอกว่า yes and no button นะครับครูก็บอกว่า 4 บวก 32 32 คืออะไรครับ กล่องข่าวสารที่โชว์ขึ้นมาจะมีเครื่องหมาย question mark ถามเราด้วยนะครับเนาะ32 นะครับ เห็นไหมมันบอกว่า question mark เห็นไหม32 คือ question mark นะครับ4บวก32 นะครับ แล้วก็บอกว่าปรับปรุงข้อมูล ปรับปรุงข้อมูลตัวนี้นะครับ จะเป็นข้อความที่มันจะไปโชว์ในส่วนของแถบ title ในส่วนของกล่องข่าวสารนะครับ นะครับ พูดง่ายๆนะครับ ตอนนี้นะครับครูบอกว่าครูต้องการครูให้มันทำการเช็ค ครูใช้คำสั่ง if seek เช็คเงื่อนไขว่า มันเจอว่ามีข้อมูลอยู่ไหม ถ้ามันเจอว่ามีข้อมูลอยู่นะครับ ครูก็บอกว่าให้ประกาศตัวแปร rp ขึ้นมานะครับ ให้ตัวแปร rp เนี่ยมีค่าเท่ากับกล่องข่าวสารนะครับ แล้วครูก็เช็คเงื่อนไขต่ออีกนะครับผมว่า if rp เท่ากับ6 if rp เท่ากับ 6 คืออะไรครับ ถ้ามันเจอว่ามีข้อมูลอยู่นะครับ แล้วเขากดปุ่ม yes ใช่ไหมครับ กดปุ่ม yes ตัวแปร rp จะมีค่าเท่ากับ 6 ถ้าตัวแปร rp มีค่าเท่ากับ 6 ครูก็ให้มันทำการปรับปรุงข้อมูลให้ครูนะครับ ปรับปรุงข้อมูลในส่วนของตาราง customer เห็นไหมครูใช้คำสั่ง update นะครับ อันนี้เป็นคำสั่งของ SQL นะครับบอกว่า update นะครับ customer ทำการปรับปรุงข้อมูลในส่วนของตาราง customer นะครับ set นะครับ ในส่วนของ field ต่างๆ ที่อยู่ในตาราง customer นะครับ เห็นไหมมันก็จะทำการปรับปรุงข้อมูล มันจะเอาค่าที่อยู่ในตัวแปรต่างๆ พวกนี้นะครับ ที่ครูทำการ ประกาศตัวแปรขึ้นมาเนี่ยนะครับ ที่ให้มันมีค่ากับ text ต่างๆ ในฟอร์มเนี่ยมาทำการแทนค่าลงไปในตาราง customer เห็นไหมครับ มันก็จะเอาค่าที่อยู่ในตัวแปร x cust id มาใส่ลงไปใน field cust id นะครับ xstuid นะครับ xstuid นะครับ ตัวแปรที่อยู่ในตัว ค่าที่อยู่ในตัวแปร xstuid เนี่ย ใส่เข้าไปใน field ในส่วน stuid นะครับ มันก็จะทำการไล่ มันก็จะทำการใส่ค่า มันก็ทำการปรับปรุงข้อมูลในส่วนของตาราง customer ในส่วนของ field ต่างๆนะครับ แต่ในส่วนของ field อายุนะครับ ในส่วนของ field อายุต้องมีการคำนวณนะครับครูบอกว่าให้เอาวันเดือนปีปัจจุบันลบด้วยวันเดือนปีเกิดใช่ไหมครับครูบอกว่า age เท่ากับ year date ลบด้วย year b day นะครับ ก็คือให้เอาวันเดือนปี ปัจจุบันลบด้วยวันเดือนปีเกิด มันก็จะทำการคำนวณอายุให้เรานะครับ โดยในการปรับปรุงข้อมูลนะครับ ครูบอกว่าให้มีเงื่อนไขด้วยนะครับว่า นะครับครูบอกเห็นไหมครับ บอกว่า where นะครับ all team นะครับ ให้มันให้โดยให้มีเงื่อนไขด้วยว่าค่าที่อยู่ในตาราง customer ในส่วนของ field cust id เนี่ยต้องตรงกันกับในส่วนของ x cust id ก็คือต้องตรงกันกับในส่วนของ text 1ตัวนี้นั่นเองนะครับ ต้องตรงกัน ก็คือค่าที่เรากรอกผ่านฟอร์มเข้าไป กับค่าที่อยู่ในตาราง customer ในส่วนของ field cust id เนี่ยต้องตรงกันนะครับ มันถึงจะทำการปรับปรุงข้อมูลให้เรา นะครับ แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่มันทำการปรับปรุงข้อมูลให้ครูเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีกล่องข่าวสารโชว์ขึ้นมาบอกว่าทำการปรับปรุงข้อมูลเสร็จสิ้น นะครับ อันนี้คือในเคสนี้ อันนี้คือในกรณีที่มันเจอว่ามีข้อมูลอยู่นะครับ คือเจอว่ามีข้อมูลเก่าอยู่นะครับ ถ้ามันเช็คเราบอกว่า if seek x cust id มีค่าเท่ากับ true มันเจอว่ามีข้อมูลเก่าอยู่นะครับ ถ้าเช็คแล้วมันมีข้อมูลเก่าอยู่จริงนะครับเงื่อนไขเป็นจริงมันก็จะทำต่อ ในส่วนที่ครูทำแถบดำเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่นะครับมันเช็คแล้วนะครับค่าที่อยู่ในตัวแปร xCus ID เนี่ยไม่มีข้อมูลอยู่แสดงว่าเงื่อนไขเป็นเท็จใช่ไหมครับแสดงว่าไม่มีข้อมูลเก่าอยู่เนี่ยนะครับเงื่อนไขเป็นเท็จปุ๊บมันก็จะทำการทำในส่วนของ else ตรงนี้ นะครับทำการในส่วนของ else ตรงนี้ก็คือทำอะไรครับ ทำการใส่ข้อมูลเข้าไปในตาราง customer ใหม่นะครับเห็นไหมครูบอกว่า insert into นะครับใส่ข้อมูลเข้าไปในตาราง customer นะครับ ใน field ต่างๆในส่วนของตาราง customer นะครับโดยเอาค่าที่อยู่ในตัวแปรต่างๆนะครับ ที่ครูประกาศเอาไว้ที่ให้มันมีค่าเท่ากับ text ต่างๆในฟอร์มเนี่ยนะครับใส่ลงไปเห็นไหมครับครูบอกว่า value นะครับเห็นไหมครับ เอาค่าต่างๆเอาค่าที่อยู่ในตัวแปรต่างๆเนี่ยใส่ค่าไปใน field ต่างๆในส่วนของตาราง customer นะครับมันก็จะเอาค่าที่อยู่ในตัวแปร x cus id นะครับใส่เข้าไปใน field x cus id นะครับ x stuid นะครับใส่เข้าไปในส่วนของ field stuid นะครับ x prefix นะครับค่าที่อยู่ในตัวแปร x prefix ก็ใส่ค่าไปใน field prefix นะครับใส่ไปใส่หลังจากที่มันใส่ข้อมูลเข้าไปในตารางใหม่จนเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะมีกล่องข่าวสารโชว์ขึ้นมาบอกว่า บันทึกข้อมูลใหม่เสร็จแล้วนะครับ แล้วทั้งสองกรณีนะครับไม่ว่าจะเจอข้อมูลว่ามีข้อมูลอยู่นะครับหรือเป็นการปรับปรุงข้อมูลเนี่ยนะครับกับการใส่ข้อมูลเข้าไปใหม่นะครับ หลังจากที่มันทำเสร็จมันจะเคลียร์เทคต่างๆให้เป็นค่าว่าง นะครับ แล้วก็โฟกัสไปที่เทคหนึ่งให้ครู นะครับ โอเคเนาะนะครับนั่นคือในส่วนของโค้ดโปรแกรมที่ครูทำการเขียนเอาไว้นะครับเดี๋ยวครูจะไปรันโค้ดโปรแกรมให้นักเรียนดูนะครับนักเรียนจะได้มองเห็นภาพนะครับครูก็ออกไปก่อน นะครับครูก็ทำการรันโปรแกรม ครูก็คลิกไปที่ข้อมูลสมาชิกนะครับ ครูก็กรอกข้อมูลคนแรกเลยนะครับครูจะกรอกข้อมูลครูแล้วกันนะครับ00001นะครับ25478นะครับคำนำหน้าชื่อครูก็ใส่เข้าไป นะครับนายนะครับ Mr.nattajak Buakeeb นะครับ ระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่6นะครับ ห้อง5นะครับ ครูก็ใส่ที่อยู่ครูเข้าไปนะครับ95/1 หมู่1นะครับ ตำบล คลองน้ำ ใส อำเภออรัญ ประเทศนะครับ จังหวัดสระแก้ว รหัสไปรษณีย์ก็27120นะครับภาคตะวันออก เบอร์โทรนะครับ 086 323 2839 นะครับ วันเกิดครูก็ใส่เข้าไปนะครับครูเกิดปีคศ1978นะครับ1978ครูเกิดเดือนกันยายนนะครับครูก็ใส่เข้าไป วันที่29นะครับในส่วนของอายุตัวนี้มันจะคำนวณให้ครูเลยนะครับ แล้วครูก็ใส่รูปภาพครูเข้าไป ใส่รูปภาพครูเข้าไป แล้วครูก็คลิก save นะครับถ้าพอครูคลิก save ปุ๊บมันจะมีกล่องข่าวสารโชว์ขึ้นมาบอกว่าบันทึกข้อมูลใหม่เสร็จแล้วนะครับเพราะว่า ข้อมูลครูตอนนี้นะครับมันยังไม่มีนะครับ ครูคลิก save เห็นไหมครับมันก็จะมีกล่องข่าวสารโชว์ขึ้นมาบอกว่าบันทึกข้อมูลใหม่เสร็จแล้วนะครับพอครูคลิกโอเคปุ๊บ มันก็จะทำการเคลียร์เทคต่างๆให้เป็นค่าว่างให้ครูนะครับพร้อมกับโฟกัสเข้าไปที่เทคหนึ่งให้ครูพร้อมที่จะกรอกคนถัดไปนะครับครูคลิกโอเค ครูก็กรอกคนต่อไปนะครับก็เป็น0 0 0 0 2นะครับ2 5 4 7 9นะครับ อันนี้ครูจะเป็นคุณครูศักรินแล้วกันนะครับ นายนะครับ ศักริน พงเจริญนะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6นะครับห้อง5อันนี้เป็นการสมมุตินะครับ ครูสมมุติกรอกข้อมูลให้นักเรียนดูนักเรียนจะได้มองเห็นภาพนะครับ เลขที่1ตำบลอรัญประเทศนะครับ อำเภออรัญประเทศนะครับ จังหวัดสระแก้ว2 7 1 2 0นะครับ ภาคตะวันออก เบอร์โทร 0 8 9 2 4 9 2 3 6 7นะครับ วันเกิดครูก็เลือก คุณครูศักรินเป็นน้องครูนะครับ ครูศักรินเกิดปี1980นะครับ เกิดเดือนพฤศจิกายนนะครับวันที่23มันก็จะคำนวณอายุให้ครูเลยแล้วครูก็ไปใส่รูปภาพ นะครับใส่รูปภาพเข้าไป แล้วครูก็คลิก save นะครับ ถ้าครูคลิก save ปุ๊บ มันก็ต้องมีข้อความโชว์ขึ้นมาบอกว่าบันทึกข้อมูลใหม่เสร็จแล้วนะครับ เพราะข้อมูลของคุณครูศักรินก็ไม่มี นะครับ มันเช็คแล้วไม่เจอนะครับ เราใช้คำสั่งนักเรียนจำได้ใช่ไหมครับที่โค้ดโปรแกรมบอกว่า if seek x class id มีค่าเท่ากับ true ตอนนี้นะครับ มันเช็คแล้วมันไม่เจอว่ามีข้อมูล อยู่นะครับ เงื่อนไขเป็นเท็จปุ๊บ มันก็กระโดดมาทำในส่วนของ else ไงครับ ก็คือทำการ insert into เข้าไปในส่วนของตาราง customer ให้ครูนะครับ พอใส่ข้อมูลเข้าไปตารางให้ครูใหม่เรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีกล่องข่าวสารโชว์ขึ้นมาบอกว่า บันทึกข้อมูลใหม่เสร็จแล้วนะครับอ่ะครูก็คลิก save เห็นไหมครับ มันก็จะมีข้อความโชว์ขึ้นมาบอกว่า บันทึกข้อมูลใหม่เสร็จแล้ว อ่ะเดี๋ยวครูกรอกอีกคนนึงแล้วกันนะครับ 00003 นะครับ 2525479 นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลสมมุตินะครับนักเรียนนะครับ อันนี้ครูจะกรอกข้อมูลของคุณครูขวัญเรือนแล้วกันนะครับ นางสาวนะครับ ขวัญเรือน ใส่เข้าไป นะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ห้อง 1 นะครับ ที่อยู่กูใส่เข้าไปเลขที่ 1 ตำบลอรัญประเทศ อำเภอ อรัญประเทศ นะครับ จังหวัดสระแก้ว นะครับ รหัสไปรษณีย์ก็เป็น 27120 นะครับ ภาคตะวันออก ตะวัน ออกนะครับ ใส่เบอร์โทรเข้าไปนะครับ 0 0 8 9 6 5 4 7 8 9 นะครับ วันเกิดครูก็ใส่วันเกิดเข้าไปนะครับ คุณครูขวัญเรือนเกิด 1976 นะครับ ก็ใส่เข้าไป มันก็จะคำนวณอายุออกมาให้ครูนะครับ แล้วครูก็เลือกรูปภาพ นะครับ เลือกรูปภาพ แล้วครูก็คลิก save นะครับ โอเคนะครับ โอเคไปนะครับ แต่นะครับในกรณีที่นะครับ ถ้าเกิดสมมุติมันเป็นข้อมูล เก่านะครับ เป็นข้อมูลที่มีอยู่แล้ว เป็นข้อมูลที่มีอยู่ในตาราง customer อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวครูจะลองทำให้เรียนดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ อย่างเช่นเป็นข้อมูลครู 00001 นะครับ มันมีข้อมูลอยู่แล้วแบบนี้นะครับ แล้วครูมาทำการแก้ไขข้อมูลแล้วกันนะครับ สมมติครูแก้ไขห้องแล้วกันนะครับ ครูเปลี่ยนเป็นห้อง 3 แล้วกันนะครับ แล้วครูคลิก save มันจะต้องมีกล่องข่าวสารโชว์ขึ้นมาบอกว่ามีข้อมูลอยู่แล้วต้องการปรับปรุงข้อมูลหรือไม่นะครับ เพราะว่าครูเช็คเงื่อนไขบอกว่า if seek x class id มีค่าเท่ากับ true ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดสมมติมันเช็คแล้วว่าค่าที่อยู่ในตัวแปร x class id เนี่ยมีค่าเท่ากับ true แสดงว่ามีข้อมูลอยู่ แสดงว่าเงื่อนไขเป็นจริง เงื่อนไขเป็นจริงปุ๊บนะครับ ครูคลิกให้หนูดูเลยดีกว่านะครับ คลิก save นะครับ มันเจอว่ามีข้อมูลอยู่ใช่ไหมครับครูบอก if seek x class id มีค่าเท่ากับ true มันเจอว่ามีข้อมูลอยู่นะครับ มันก็จะมีกล่องข่าวสารโชว์ขึ้นมาบอกว่า มีข้อมูลอยู่แล้วต้องการปรับปรุงข้อมูลหรือไม่ เพราะว่าครูหลังจากที่มันเจอว่ามีข้อมูลใช่ไหมครับ แล้วครูก็มาประกาศตัวแปรต่อบอกว่า rp มีค่าเท่ากับกล่องข่าวสารที่โชว์ขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วกล่องข่าวสารที่โชว์ขึ้นมาเนี่ยจะมีปุ่ม yes กับ no ให้เราคลิกใช่ไหมครับ ถ้าเกิดครูคลิกที่ปุ่ม yes นะครับครูก็ทำการเช็คเงื่อนไขต่ออีกบอกว่า if rp เท่ากับ 6 แสดงว่า ถ้า rp มีค่าเท่ากับ 6 แสดงว่าครูกดปุ่ม yes ที่กล่องข่าวสารนะครับ มันก็จะทำการปรับปรุงข้อมูลให้ครู นะครับ เห็นไหมครับ มันก็บอกว่าปรับปรุงข้อมูลเสร็จสิ้นนะครับ แล้วครูก็คลิกโอเคไป หลังจากที่ครูคลิกโอเคปุ๊บ มันก็จะเคลียร์เทคต่างๆเป็นค่าว่างให้ครู แล้วก็โฟกัสไปที่เทคหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าทั้ง 2 กรณีไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงข้อมูล หรือการ ป้อนข้อมูลเข้าไปใหม่ ทั้ง 2 กรณีถ้าทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะเคลียร์เทคต่างๆให้เป็นค่าว่าง แล้วก็โฟกัสเข้าไปในส่วนของเทคหนึ่งให้ครู นะครับครูคลิกโอเคเห็นไหมครับ มันก็จะเคลียร์ในส่วนของเทคต่างๆให้เป็นค่าว่าง แล้วก็โฟกัสเข้าไปที่เทคหนึ่งให้ครู เห็นไหมครับ นี่ก็คือในส่วนของวิธีการเขียนโปรแกรมในส่วนของปุ่มบันทึกข้อมูลหรือในส่วนของปุ่ม save นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ